โอเค เดี๋ยวผมไปลง pvp ให้ดูกับคนจริงๆ เพราะว่ากับมอนก็ประมาณนี้กับหน้างานเดี๋ยวก็ไปดู เพราะว่าการสู้กับคนจริงๆ เราต้อง รู้ skill ฝั่งตรงข้าม รู้ skill เรา แล้วก็ถึงจะเล่นกันสนุกครับ ก็ไปกด อ่า pvp เออ ก็อันนี้นะ หลังๆอ่ะมีเพื่อนๆบ่นเขาเรียกว่าบ่นมามากว่าของไม่เท่ามัน pay to win มันแบบสัตว์ต่างอะไรตามนั้นเลยก็คือ หลังๆอ่ะเอ่อคนที่เขาเติมโหดๆ skill สัตว์เยอะๆ skill สัตว์ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมกดให้ดู อ่า skill สัตว์อ่าคัมภีร์สัตว์เขาเรียกว่าคัมภีร์สัตว์แล้วกันไอเนี้ยถ้าเป็นสีแดงๆเป็นอะไรที่โหดๆนะมันช่วยให้เจ้าของอ่ะมีทั้ง buff กันซีซีเพิ่ม damage อะไรมันเลยต่างครับถึงมันจะเป็นเวลหนึ่งแต่มันใส่ครบอ่ะกับคนไม่ใส่อ่ะมันต่างกันมากครับดังนั้นก็ตามมีตามเกิดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เติมหนักๆเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เติมหนักๆเดี๋ยวผมเล่นเป็นเพื่อนแบบเป็นกำลังใจให้สายฟรีผมเติมยังไม่ถึงพันเลยครับผมเติมแบบสามสิบกว่าบาทเองแค่นั้นเองเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆให้ดูว่ามันก็พอเล่นได้ก็เล่นกับเพื่อนส่วนใหญ่ก็ไปลงดันจะมีตีคนนิดๆหน่อยๆก็ตามประสาครับเล่นขำๆกับเพื่อนอ่ะไม่ได้ไปซีเรียสอะไรจริงจังจะเป็น number one แต่ถ้าใครแบบอยากเล่นเอาจริงเล่นเอา number one เล่นแบบอยากมีชื่อเสียงหน่อยในยุทธภพก็เติมหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นเกม pay to win นะผมจะไม่บอกเลยว่าสายฟรีก็อยู่ได้สายฟรีขยันคือผมจะไม่ไปโกหกไปตอแหลอะไรอย่างนั้นเลยเสียเวลาคือสายฟรีมึงขยันแต่ขายเติมมันขยันมึงก็แพ้เออดังนั้นมึงยอมรับความจริงเล่นเท่าที่เราแบบเล่นได้ตามอัธยาภาพดีกว่าโอเคพูดเยอะแล้วไปประลองหัวซานให้เพื่อนๆดูบรรยากาศก็ยศผมไม่ได้เยอะมากนะอันนี้เป็นยศแบบน่าจะขั้นแบบกากๆเลยเพราะยศเพื่อนๆดูตรงนี้ได้เนี่ย ยศแถวนี้น่าจะเป็นแบบโหดๆกันแล้วครับแล้วก็สัตว์น่าจะโหดเพราะว่าการขึ้นไปยศนี้ถือว่าเทพๆเขาอยู่กันส่วนยศเนี่ยคนกลางๆน่าจะอยู่กันครับแบบเนี่ยเนี่ยเออน่าจะไล่กันมาตรงนี้ได้ก็ตามนั้นแล้วก็ pvp เพื่อนๆ pvp จนเต็มแต้มเต็มก็พอก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นไปทำอย่างอื่นก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมลองสมัครไปกระบี่เดี่ยวอ่ะลองไปสู้ดูครับว่าจะเจอใครประมาณไหนยศก็ไม่น่าจะเยอะมากก็น่าจะพอสู้สูสีกันได้เออถ้าผมกดไม่พลาดนะ นี่ตู้ชิงก็หัวซานเหมือนกันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเอ้ย กดได้อยู่ครับอ่ะมา เขาน่าจะเล่นเป็นเหมือนกันนะ อ่ะงัดก่อน เขาก็งัดผมว่าพุ่งไประเบิดเหมือนกัน เท่าๆกันแล้ว เดี๋ยวผมพุ่งอีกทีนึงผมจะ cooldown skill เขางัดผมก่อนอือหือระเบิด งัดต่อครับ อ่ะ เอาดิ ผมไม่แน่ใจว่า เขากด combo ถูกไหมนะ ตอนนี้กระบี่ผมมีสองผมพุ่งไปก่อนเสียไปแล้ว เขาก็เก็บเหมือนกัน อ่ะ อ่ะ เขางัดผมเออกูระเบิดไปก่อนแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครใช้ ulti นะ ก็จริงๆไม่จำเป็นต้องเล่นแบบ เขาเรียกว่ารีบร้อนนะหัวซานธรรมดา อ่ะ อ่ะเขางัดผมก่อน โอ้โหผมพลาดแล้ว อ่ะ เออ เออเออเออ อ่ะโอ้โหออกมาครับออกมา ดูดูเนี่ยผมจะเข้าไประเบิดให้ดูเอาไม่ได้แล้วถ้าผมพุ่งมันจะระเบิดไม่ได้ครับผมจริงๆต้องชิปไปครับไม่จำเป็นต้องพุ่ง ตอนนี้ งัดก่อน อ่ะเขางัดพลาดครับเพราะว่าหัวซานอย่างที่บอกเขาเข้าออกออก ดูเก็บ stack ไม่ต้องรีบเพราะว่ารอ cooldown เขาจะมางัดเชื่อผมไหมอ่าเขางัดพลาดไปแล้ว บุ้มโอ้โหระเบิดผิด <laughs> เขาเป๊ะกว่าจังหวะมันได้อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปแบบชิประเบิดให้ดูนะทันไหมวะไม่ทันนะ อ่ะ เอออ่ะงัดสวน อืม งัดแบบไม่คิดอะไรเลยครับจริงๆผมจะเล่นแบบพุ่งพุ่งฆ่าก็ได้นะแต่นี่จะทำพยายามจะงัดให้ดูครับ เนี่ยผมจะพุ่งฆ่าแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมคือถ้าจะ combo แบบแบบอีกแบบนึงอ่ะแบบตีตีพุ่งฆ่าตีตีพุ่งฆ่าก็ได้แต่ผมจะพยายามงัดให้เพื่อนๆดูว่าเก็บ stack แล้วงัดให้เป๊ะก็ได้แบบไม่จำเป็นต้องพุ่งฆ่าแต่เดี๋ยวจะเล่นพุ่งฆ่าให้ดูแบบว่าไล่เขาเลยประมาณว่าไล่ไล่พุ่งไล่งัดไล่พุ่งไล่งัดเลยดูนะครับว่ามันจะต่างกันยังไงแต่ไอ้ไล่พุ่งไล่งัดอ่ะมันจะทำได้กับอ่าเขาเรียกว่าอาชีพที่ไม่ใช่เป็นตัวตีไกลนะถ้าเป็นอาชีพตีไกลเหมือนเราจะเสียเปรียบอย่างเช่นเป็นเหิงซานอะไรเนี่ยมันจะมีแบบยิ่งเราเข้าไปใกล้มันอ่ะเราจะเสียเปรียบแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพใกล้ๆกันเหมือนบูตึงอีกสายนึงนะมันจะง่ายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้บูตึงสายอะไรถ้าเป็นสายอาณาเขตหัวซานจะเสียเปรียบครับ เนี่ยสายเนี่ยสายนี้ผมบอกเลยว่าเสียเปรียบสัตว์ อ่ะไม่เป็นไรผมขอพูดอีกทีนึง อ่ะ อ่ะ ระเบิดเขาเก็บ stack ครับสายนี้เราเสียเปรียบ อย่าไปอยู่ในอาณาเขต เขาจะทำลายถ้าเขาเก็บ stack ครบผมจะเสียเปรียบ ระเบิดพลังผิดนะนะ ไม่รู้ผิดไหมนะหรือว่าถูกโอ้โหโอ้ชุดใหญ่แล้วยัดชุดใหญ่มาแล้วก็ถ้าถูกก็ดีครับมันจะได้เต็มที่ อ่ะ อ่ะโดนสองชุดใหญ่ โอ้โห อืม เอาดิเอาตรงกลางกันไปเลยเออพอนยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง เอาดิหนีไปดิเออเออเออไอ้นี่เอาดิโอ้โหแรงแรงจริงๆผมควรจะพุ่งเจอเขานะ เออแสนสามพุ่งไปดิเมื่อกี้ดูไม่ทันว่าตัวเองเก็บ stack เยอะแค่ไหน เขาหนีเขาตามพยายามจะรีบจบเกมฮะ อ่ะงัด เออ เออเรียบร้อยโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะคือแบบจริงๆสายเนี่ยหัวซานจะแพ้บ่อยครับเพราะว่าเข้าไปไม่ได้แต่ว่าถ้าผมเล่นดีกว่านี้หรือว่าแบบเป๊ะกว่านี้มันจะมันจะจบเร็วจริงๆครับของหัวซานนะแต่ว่านั่นแหละผมยังกดพลาดนะเมื่อกี้ยังกดพลาดเยอะมันจะมีคนที่กดดีกว่านี้ถ้าเพื่อนๆเล่นบ่อยๆเพื่อนๆจะรู้เลยว่าจังหวะไหนเพื่อนๆควรจะระเบิดพลังง่ายๆแค่ดู stack ที่สองแล้วก็ระเบิดพลังให้ตรงแค่นั้นแหละครับคือไม่จำเป็นต้องงัดก็ได้เดี๋ยวผมจะพุ่งหนึ่ง สองแล้วก็ระเบิดพลังให้ดูนะ หนึ่ง สองอ่ะแล้วก็ระเบิดพลังอ่ะเห็นไหมคือผมไม่ต้องไปต้องงัดแล้วนะ เดี๋ยวไปใหม่ งัดอ่ะเขาเขางัดเขาเขาเขาไอ้นะ อ่ะ อ่ะงัดเขาสักหน่อยอ่ะ ระเบิดพลังเอ้ยผมไปกดอะไรเนี่ยบุ้มอ่าระเบิดตรงๆเลยครับหนีระเบิดตรงๆตอนนี้ยังไม่ cooldown skill อ่ะพุ่งงัดเออระเบิดพลังเออเออนี่ยังไม่พุ่งระเบิดเขาเลยนะ หนีกันก่อนคือเน้นแบบว่าเก็บยังไงก็ได้แค่รอ stack นี้เนี่ยถ้าผมมีนี้ผมจะรอไประเบิดพลังเลยไม่ต้องงัดเลยอะ อ่ะอันนี้ไม่ทันละ อ่ะเขางัดเร็วกว่าอ่ะงัดคืน อ่ะ ulti มา เข้ามาไหมเออหนีไป ใกล้เคียงกันอยู่ครับ เขาเขาน่าจะมางัดหลังจากที่ ulti จบนะ จะได้เปรียบกว่าตอนนี้ผมไม่มี stack พุ่งงัดงัดก่อน อันนี้งัดพลาดเฮ้ยแต่ไม่โดน อ่ะ งัดเออเขา ulti พุ่งออกไปโอ้โหทันอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่ที่จังหวะ step กดครับอันนี้ ดูว่าเขาเขาก็เก็บ stack เหมือนกัน เขาก็เก็บ stack อยู่ อืม เออระเบิดให้ตรงพอครับระเบิดให้ตรงพอระเบิดให้ตรงพอจริงๆไม่ต้องงัดโดนก็ได้ เขาจะมางัดพุ่งไปเออ เออพุ่งพุ่งชนก็ได้ฮะพุ่งชนก็แรงนะจริงๆเออโอ้โหงัดก่อน เออเอาดิ จริงๆผมเนี่ยตีธรรมดาโอ้โหเกือบ นี่ประมาณนี้คือแบบเกือบแพ้นะจริงๆผมจะพุ่งงัดพุ่งงัดก็ได้นะเดี๋ยวทำให้ดูสุดท้ายแล้วกันจะประมาณแบบไล่เขาแล้วกันคราวนี้คือผมพยายามจะแบบเก็บ stack สองแล้วระเบิดไงคือจะทำแบบนี้ให้ดูว่าแค่นี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องงัดแล้วระเบิดคือแบบพุ่งยังไงก็ได้ขอให้มี stack สองก็ระเบิดแต่เดี๋ยวผมจะลองไล่เขาดูนะแบบไล่เอาแบบตามตามแบบทับ damage คือยัดให้เร็วอ่ะแบบแบบไม่สน stack เลยแต่ดูแป๊บหนึ่งจะแบบสังเกตนิดนึงเออเพื่อให้แบบว่ารีด damage ได้เต็มที่นะแต่อย่างที่บอกครับคนที่เล่นบ่อยๆฝึกบ่อยๆก็อาจจะเห็นเห็น stack แต่เกมเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าตามความคิดผมนะควรจะเวลาสมมุติ stack มันครบควรมันจะกระพริบ skill ครับประมาณว่าพร้อมกดอย่างเงี้ยมันจะมันจะเป๊ะกว่าแต่นี่คือมันไม่บอกหัวซานเลยบางคนถ้าไม่เข้าใจ stack เคยเล่นยากครับคือแบบจะเล่นแบบไม่รู้จะกดระเบิดตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูบูตึงคนนี้ อ่ะ อืมอ่ะระเบิด ลองไล่เลยนะลองพุ่งพุ่งสู้เลยนะอ่ะ พุ่งสู้เลยเก็บ stack คือแบบ อันนี้จริงๆผมต้องหลบนะอ่ะ ยาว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  อ่ะ ยาวยาวยาว อ่ะเขาได้เปรียบครับตัวไกลยังไงก็ได้เปรียบ อ่ะเขา ulti เจอ ulti อ่ะ ผมระเบิดพลังอ่ะ อ่ะผมงัด ระเบิดพลังอ่ะพุ่งตามแล้วเป็นเป็นตามหัวซานแล้วตอนนี้เออเอาใกล้แค่ นี่ได้เปรียบได้เปรียบแล้วเขาได้เปรียบแล้วต้องต้องตั้งหลักก่อนต้องมาเอา skill ก่อน อ่ะเหลือนิดนึง ได้เปรียบโอ้โหไม่มีไม่มี stack ไอ้เหี้ยหายแล้วงานหยาบแล้วไม่มี stack เสียเปรียบเสียเปรียบ บุ้ม ระเบิดก็ผิดอ่ะต้องแพ้แล้วเดี๋ยวนี้คือกดพลาดบ่อยมากไม่มี stack กดพลาดบ่อยมาก คือไปแลกกันอาจจะเสียเปรียบแต่เดี๋ยวทำให้ดูผมว่ามันน่าจะทำได้จังหวะงัดอ่ะบูตึงสายนี้ผมว่ามันหลบง่ายสุดแล้วไม่เหมือนกับบูตึงสาย stack สายที่มันเป็นอาณาเขตไอ้นั้นจะโหดกว่าผมบอกให้ว่าบูตึงสายอาณาเขตถ้าเล่นเป็นโหดกว่าสายนี้นะอันนี้เป็นกระบี่เหมือนกัน ระเบิดให้โดนพอครับระเบิดให้โดนพอ สายนี้เขาตามแล้ว พุ่งชนกันไปเลยอ่ะ ช้านิดนึง อ่ะพลาด พลาดโดนแรง เออระเบิดให้โดนมาครับไม่ไม่จำเป็นต้องงัดครับระเบิดให้โดนเอาพุ่งพุ่งยัดกันไปเลยเออ พุ่งยัดกันไปเลย เออเข้ามาหนีดิเออพุ่งยัดกันไปเลย มีสองละไม่ทันละ พุ่งชนไปเลย พุ่งพุ่งชนเขาไปเลยเมื่อกี้มันวาร์ป อ่ะได้ได้ combo ครบแล้ว โอ้โหเขาเขางัดเห็นไหมว่าเขางัด skill ผมอ่ะผมระเบิดโอ้โหคือแบบแม่งดันหนีไปด้วยคือจังหวะเขาดีมากเมื่อกี้คือจะระเบิดพลังฟรีๆก็ไม่ได้ฮะคือจังหวะเขาได้เปรียบกว่าเมื่อกี้ พลาดไปละ คือเขาคิดว่าเขาเขาโหดอะเขาแบบรอไม่จำเป็นต้องไล่ฮะ เออ เออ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  ไม่ทันไม่ทัน เขารอรอรอ เสียเปรียบ ชิบหายละ อ่ะไม่ได้ละต้องเล่นใจเย็นละรู้สึกว่าเล่นแบบอธิบายไปไม่ไหวคือแบบกดไม่ทันเดี๋ยวเล่นใจเย็นให้ดูครับเล่นแบบว่ากดดีๆให้ดูอ่ะ เล่นมั่วๆไม่ได้นะเพราะเมื่อกี้จังหวะที่ผมจะระเบิดพลังเขากด skill หนีได้ดีมากๆนะคือเขาออกมาจากรัศมีการระเบิดพลังก็เลยทำให้ผมระเบิดพลังฟรีตีฟรีไปหลายรอบครับก็เลยเสียเปรียบ คราวนี้เดี๋ยวเล่นจริงๆให้ดูครับเล่นแบบตั้งใจ เดี๋ยวคนดูก็บอกเล่นอย่างกากนี่ครับเล่นแม่งอย่างกากเลยก็ตามนั้นครับกากจริงครับ <laughs> คือกากจริงๆเลยครับไม่ได้เก่งเลยนะแค่รู้ combo เบื้องต้นแล้วก็พื้นฐานเท่านั้นไม่ได้เก่งอะไรมากครับผมไม่ได้เล่นบ่อยหรือว่าเล่นจนเซียนจริงๆนะก็ฝีมือก็ใกล้ๆเพื่อนๆครับพลาดเอง นะ พลาด รู้สึกว่าพลาดหลายทีนะเพราะว่าจริงๆผมต้องระเบิดพลังก่อน อ่ะงัด พลาดระเบิดพลังพลาดเห็นไหม พุ่งให้โดนก็พอระเบิดพลังพลาด พุ่งให้โดนก็พอ อ่ะเขายืนอย่างนี้ผมก็ ulti สวนดีเขา cancel ตัวเองออกมานะ ระเบิดพลังก็พอครับเลยเขา ulti โอ้โหแม่งมันล็อกด้วยโคตรเจ๋ง skill ดีอยู่นะล็อกล็อก อ่ะกูจะระเบิดพลังโอ้ยไม่มี stamina เอ้ย อ่ะรอระเบิดพลังทันไหมเนี่ยเจ็ดวิ ทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันนะ อ่ะไม่น่าจะทันเพราะว่าเหมือนผมจะรอให้ไอ้นี่มันสองไปแล้วผมจะรอระเบิดพลังไม่น่าจะทัน ก็ combo ธรรมดาไปเลยท่าน ระเบิดพลังผิดอีกแล้ว เรียบร้อยคือระเบิดพลังอ่ะถ้าเพื่อนๆระเบิดตรงอ่ะยังไงก็ได้เปรียบครับหัวซานสายนี้นะแต่ปัญหาคือจะเจอคนเหมือนคู่ที่แล้วอ่ะเขาหลบระเบิดพลังได้ดีอ่ะประมาณว่าแบบ เขารู้ว่าอ่าผมจะระเบิดพลังแบบจังหวะเนี้ยกูงัดหรือว่าอะไรสักมันมันต้องหลบบ่อยๆอ่ะกับอีกอย่างหนึ่งคือจังหวะที่เขาใช้ skill ที่มันซีซีอ่ะมันดีมากนะมันแบบผมงัดไม่โดนหรืออะไรไม่โดนมันก็เลยทำให้เสียจังหวะไปเยอะอ่ะเจอเส้าหลินนานๆเจอเส้าหลินทีอ่ะ โอ้โหจับก่อน เออหนีไปก่อนแล้วท่านี้ งัดไปแม่ง สู้กับเส้าหลินก็พุ่งไป ตามละเสียเปรียบละ ไม่มี skill มันรู้อยู่แล้วว่าหัวซานพุ่งชนไปไม่ทันครับยาว อ่าพุ่งไป งัดระเบิดพลังไม่มีไม่มี stack เสียเปรียบ อ่าระเบิดตรงๆก็ได้ไม่มี stack เสียเปรียบ หนีหนี <laughs> ต้องเก็บ stack แต่ว่าเขาเล่นดีนะจริงๆเขาควรจะไล่นะเขาอย่าทิ้งอย่างนี้ เอาเขายอมทิ้งนะเขาไล่ได้เปรียบกว่า เอาแม่งจับมาอีกแล้ว ulti เลยดีกว่าไปดีกว่า เออ อ่าเดี๋ยวผมงัด ulti เขา จริงๆก็ ulti สู้ไปเลยเดี๋ยว ulti สู้ไปเลยเดี๋ยวอยู่ใน skill เขาพอดีอะ กว่าเขาจะออกจริงๆอ่ะผมงัดผมจะ ulti เมื่อกี้แต่อีมูบางทีมันกดไม่ได้เว้ย เสียเปรียบแล้ว โอ้ยไอ้ท่านี้มันไม่สามารถหลุดพ้นได้อะ มันไม่สามารถหลุดพ้นได้นะ โหยพลาดละ เขาแรงกว่านะดูทรงอะเหมือนจังหวะ แต่ผมงัดระเบิดพลัง โอ้โหคือแบบ คือแบบไม่ทันอะคือจะงัดเขาแบบเสียเปรียบ โอ้โหเกือบนิดเดียว คือจังหวะมันนิดเดียวเองจริงๆคือแบบจะงัดและไอ้ท่าเส้าหลินแม่งมันจับจับแบบที่แบบจับเร็วกว่างัดอ่ะมันจะมีท่างัดของแต่ละอาชีพที่มันที่มันดูง่ายนะอย่างเช่นบูตึงที่มันมีดาบรอบๆตัวเราอ่ะเขาใช้ปุ๊บอ่ะพุ่งหนีครับมันจะไม่โดนสตันแต่บางอาชีพอย่างเช่นเส้าหลินเมื่อกี้หรือว่าบางอาชีพอ่ะที่มันกดปุ๊บมันงัดเลยอันนี้ลำบากนะคือแบบจังหวะมันดีมากๆนะจังหวะเขาแบบ เกือบอ่ะง่ายๆอยู่กันนิดเดียวคือผมพลาดเยอะด้วยแต่ถ้าเจอคนที่แบบไม่ค่อยพลาดนะกดดีกว่าผมนะผมว่าหัวซานโหดผมพูดอย่างนี้เออ มางัด อ่ะผมจะหนีไปไม่ทันไม่เป็นไรผมเก็บ stack อีก stack หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยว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 หลุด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 เดี๋ยวผมจะระเบิดพลัง บุ่มโอ้โหเขาดีพอดีเป็นจังหวะพุ่งหนีเสียเปรียบแล้วอันนี้งัดได้ นะ วีน จังหวะผิด ชีวิตเปลี่ยน พุ่งชนหน้ามันเลยเออ <laughs> งัด พุ่งชนหน้ามันเลยระเบิดพลังใส่โอ้โหไม่มี stack ulti ดีกว่า เขาแน่เขา ulti เจอ ulti ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมระเบิดพลัง คือแบบผมออกมาเมื่อกี้มันมีสอง stack ไงผมระเบิดระเบิดพลังเลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องรองัดครับคือดู stack อย่างนี้อย่างเดียวครับ งัด พุ่งใส่ก็ได้ เขาได้เปรียบท่านอ่ะผมมีสอง stack เดี๋ยวผมระเบิดพลังเลยเออเห็นไหมตรงๆแล้ว อ่ะ งัดระเบิดพลัง พุ่งอ่ะ <laughs> ผมรอสอง stack หรอกตอนนี้ตอนนี้ผมตอนนี้ต้องพุ่งชนอย่างเดียวเสียเปรียบแล้วโอ้ยาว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  เขาได้เปรียบอยู่นะจริงๆเขาต้องไล่อะ ผมงัดเนี่ย ระเบิดพลังโอ้โหอันนี้ผ่านแล้วถ้าผ่านนี้คือถ้าคนนี้เขาไล่มาเขาได้เปรียบแล้ว นะใช่บอกแล้วพุ่งอย่างเดียวตอนนี้ผมต้องพุ่งหนีเขาอย่างเดียวเพราะว่าพลาดแล้วพลาดจังหวะเมื่อกี้เลยเขาก็ได้เปรียบแล้ว คือต้องใจเย็นๆอ่ะ คือเรารู้ skill ตัวเองแต่อยู่ที่เรากดว่าจะพลาดไม่พลาดแค่นั้นเองครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ผมว่าเขาก็สูสีแล้วนะพอยศสูงๆมันก็จะอยู่ที่จังหวะเพราะอย่างที่บอกครับ มันปรับของให้เท่ากันมากและคนที่ ของมันจะเป็นสีแดงทั้งตัวหรือว่า skill สัตว์เป็นสีแดงมันไม่ได้มีเยอะนะมันมีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้พวกยศบนๆนั่นแหละทั่วไปอีกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือของเขามันใกล้เคียงกันแล้วโหมดนี้มันปรับให้เท่ากันหมดคือคือมันลดเวลให้เป็นพื้นฐานกันหมดครับเวลหนึ่ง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 อะไรประมาณนี้มันก็เลยพอสู้กันสูสีแบบเนี้ยมันไม่ห่างกันมากมันไม่ใช่ผมตบเขาพลังผมเหลือเก้าสิบเขาเหลือเขาตายอ่ะมันไม่ใช่ครับมันแบบเฉียดกันแบบยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยวัดกันนิดนึงก็ถือว่าโหมดนี้สนุกแต่โหมดสามสามมันคิดของนะก็คือ เพื่อนๆเข้าไปของใครใส่ยังไงมันก็โหดต่างกันอย่างนั้นเลยครับเออเจอบูตตึงอีกแล้ว ถ้าถ้างัดดีก็มีสิทธิ์ครับทำไมเขายืนนิ่งอ่ะให้เขาออกมาก่อนอันนี้เดี๋ยวผมตีครั้งสุดท้ายแล้วน่าจะยาวมันกลายเป็นคลิป pvp อะ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วกันนะ งัดระเบิด เขาไม่เล่นเหรอตีดิ เอามันจะตีอีกนะ คนนี้เขาไม่เล่นเหรอ หรือว่าต่อให้ผมเนี่ย หยามหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกดออกให้ เอาเอาคนที่สู้ดีกว่าเดี๋ยวขอครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแบบจบแล้วจบเกมแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวยาวครับเดี๋ยวแม่งกดไปยาวๆเออมันมันกำลังมันไงมันกำลังแบบดุเดือดดังนั้นเดี๋ยวครั้งสุดท้ายแล้วไม่งั้นคลิปคลิปน่าจะยาวแล้วตอนนี้คลิปน่าจะไปยาวแล้วครับต้องรีบต้องรีบ อีกนิดนึง ก็ประมาณนะครับในบรรยากาศ pvp อ่าคนที่ชอบต่อสู้ก็มากดได้เดี๋ยวมันจะมีบรรยากาศวอลอีกนะวอลฝ่ายอะไรที่ผมบอกว่าเกมนี้ไม่ติ่มนะคือโหดเหมือนกันใครที่เป็นสายแบบชอบต่อสู้ pvp หรือว่าเติมแล้วมันไม่แพงมากนะเติมแบบเพราะมันไม่ผ่านคนกลางไงมันมาเจ้าของเกมเขามาเปิดเองลองมาเล่นดูครับมันมีวอลมันมีตีกันที่สำนักมันมีโอ้โหมันมีโหมด pvp พี เค เยอะมากๆเกมเนี้ย เจอเส้าหลินสุดท้ายไม่รู้จะชนะหรือแพ้วัดกันนะ น่าจะโหดอยู่นะคนนี้ คนเดิมนี่หว่า ว่าแล้ว <laughs> ผม โอ้โหจับไอ้ท่าเส้าหลินนี่กูโคตรเกลียดเลย เนี่ยยาวเลยเนี่ย ไม่มีไม่มีพุ่งไม่มีแบบ skill stack ไม่มี โอ้จับอีกแล้ว ulti เจอ ulti แต่ ulti ผมว่าว ulti ผมเสียเปรียบรู้สึก ulti ผมเสียเปรียบมันอยู่ข้างบน อ่ะจับอีกแล้ว แหม <laughs> ตอนนี้ไล่เส้าหลินแล้วเว้ย ลืมตัวลืมตัวเส้าหลินบอกกูเก็บ skill ก่อนไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ทันละไม่เป็นไร cooldown ใหม่ อ๋อไม่ทันจะระเบิดพลังไม่ทัน โดนรัวๆแล้วชุดใหญ่ เออ ยัดกันฮะเห็นไหมเหลือนิดเดียว เสียดาย ผมต้องผมต้องงัดแล้วระเบิดพลังไม่ทันผมมีสี่วิจะซวยเอา ไม่ไม่ทัน เพราะว่าผมมีสี่วิเขาเข้ามาเร็วกว่าคือแบบมันหนียากอ่ะคือถ้าเมื่อกี้ไอ้ skill ที่ระเบิดพลังผมมีนะคือผมจะงัดเขาก่อนแล้วระเบิดพลังผมจะน่าจะชนะกว่าแต่เมื่อกี้มันไม่ทันมีสี่วิยังไงแบบถ้าเขาเข้ามาเร็วขนาดนี้ก็ไม่ทันจริงๆเออประมาณนี้แต่ดูใหม่ครับขอให้มันชนะสักทีที่จะจบคลิปแล้ว เออแม่งเหี้ยคือแบบแพ้อยู่แล้วโอ้แต่ว่าก็ดีนะเพื่อนๆจะได้เห็นการต่อสู้ของหลายๆอาชีพไปเลยอะอันนี้บอทอ่ะถ้าเพื่อนๆแบบแพ้บ่อยๆเนี่ยจะได้เห็นว่านี่คือบอทครับเนี่ยนี่คือบอท นี่คือบอท นี่คือบอทไม่ต้องแบบดีใจนะมันคือบอทเลยเนี่ย เพราะว่าเราแพ้หลายรอบครับมันจะเจอบอท อ่ะกดไม่ทันเพราะว่ามัน cancel เมื่อกี้สอง skill บอทมันจะไม่มีคู่ต่อสู้มาครับเนี่ยมันจะง่ายเพราะเราแพ้สองสามรอบมันก็จะเอาบอทมาให้เราตบเนี่ยแบบกากๆเพื่อให้เรามีกำลังใจในการเล่นไม่งั้นมันจะแพ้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 เรื่อยๆฮะเออ เดี๋ยวขออีกสักตาเนี่ย กับคนเนี่ยจะไปละ ข้อหลินเมื่อกี้เล่นดีคือยศสูงๆเล่นดีกันหมดทุกคนนะครับเออยศสูงๆเล่นสนุก เจอ ระเบิดพลังไปแล้วถึงถึงจะไม่อะไรก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะขอพุ่งอีกทีนึงผมจะเอาไอ้นี้ cooldown skill เออพอใจละคือครบครบองค์กูแล้ว น้องเขาตาม ผมก็ไม่มี skill อ่ะมันต้องเก็บ stack เรื่อยๆเสียเปรียบ อ่ะตอนนี้เสียเปรียบแล้ว ไม่มี stack อ่ะมีสองแล้ว ระเบิดพลังใส่น้องเออเต็มเต็มหน้าไป เอาไงดี เอาไงดี ulti ใส่น้องน้องแบบโอ้น้องหนีน้องหนีไป เดี๋ยว ที่ น้องน้องจะลอยนี้เว้ย ยิง ผมสิ ระเบิดพลังพอเลยครับไม่ไม่ต้องสนใจว่างัดได้ไม่ได้ขอแค่แบบ น้อง ulti ละไอ้เชี่ยดูดกูด้วยว่ะพุ่งก่อน อ่าผมอยากผมระเบิดพลังได้ ระเบิดพลังโอ้โหก็ดีพอดี ดีนะ อ่ะงัด อ่ะ หนีก่อน มีสอง stack ยังผมมองไม่ทัน เข้าไประเบิดพลังเลย อันนี้ไม่ได้แล้วถ้าจริงๆอ่ะผมพุ่งไปแบบนั้นอ่ะจริงๆไม่แรงนะครับแต่ว่านี่คือกดไปถ้าเอาแบบถูกต้องนะคือถูกต้องเลยคือต้องระเบิดพลังตอน stack สองอย่างเดียวมันจะแรงมากไม่ต้องไปสนว่าจะงัดจะอะไรเลยขอดูแว็บไปดูแบบ stack สองก็ระเบิดพลังแต่เมื่อกี้คือพลาดนะแต่เหมือนมันก็แรงอ่ะมันก็ทำให้เขาตายได้เพราะเขาโดนมาหลายชุดครับโดนมาหนักก็น่าจะประมาณนี้เพราะว่าก็ pvp มันก็จะมีค่ากันไปแพ้นะแพ้นะแต่คนที่กดเป๊ะ จังหวะดีกว่าหลบดีกว่าก็จะมีสิทธิ์ชนะมากกว่าครับเพราะว่าของมันแบบปรับให้ใกล้ๆกันแต่ว่าเมื่อคุณขึ้นไปสูงๆยังไงของคนที่เติมแล้วก็มีสัตว์ที่มันครบอ่ะมันจะดีกว่าครับมันก็ต้องยอมรับความจริงครับประมาณนี้ คลิปนี้น่าจะยาวก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ดูแบบจะแค่ดู step ดูการ combo แป๊บเดียวผมมาลงให้เห็นแบบบรรยากาศจริงๆด้วยว่ามันเล่นได้มันเล่นมันสู้ได้อะไรวันนี้ จะได้แบบเออไม่ใช่แบบว่าสอนไปเรื่อย แต่ว่าพอลงสนามจริงมันกากมันอะไรแบบนี้มันก็พอสู้ได้ครับแต่มันก็ไม่ได้ชนะทุกรอบนะมันก็มีคนที่กดดีกดเก่งจังหวะดีกว่านิดหน่อยก็ประมาณนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาเอาใจเขาเรียกว่าสำนักหัวซานเออส่วนสำนักบูตึงผมไม่แน่ใจว่าจะทำไหมนะเพราะผมอ่าน skill หรือว่าลองไปเล่นแล้วรู้สึกมัน combo ยากเหมือนกันนะแต่ก็จะพยายามแล้วกันครับก็ถ้าใครแบบมีข้อสงสัยอะไรอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยครับผมจะได้แบบทำตาม requirement ที่เพื่อนคอมเมนต์ไว้มันจะได้เป็นหัวข้อในการทำคลิปครับไม่งั้นผมก็จะไปเรื่อยก็ไปทำนู่นทำนี่ตามประสาตามอารมณ์โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาบรรยากาศ pvp มาแล้วก็การ combo เบื้องต้นของหัวซานครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย